มีดชุดใหญ่แล้วค่ะนะยังมีมีดเล็กๆตัวนี้ค่ะ
ที่ปอกผลไม้
มีดปอกผลไม้ตัวนี้ค่ะนะคะอ่าตัวนี้เป็นมีดปอกผลไม้นะคะปอกผลไม้แอปเปิลสาลี่ก็ปอกไล่ค่ะนะคะอ่า
อ๋อ
ค่ะ
อย่า
อ่าพวกผักกาดอย่างนี้ยังปอกไล่ค่ะ
โอ้ตัว
อ่า
อันเบลเลอร์เลยนะ
ค่ะไอ้บาตเลียน้อยใจเลยนะพี่สาวน้อยใจได้ไหมแม่มาฝากพี่สาวมา พูดเล่นไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอีนางตัวดีชื่อชื่ออะไรอย่างก็จันทิพย์
จ้า ติ๊บนางติ๊บอ่ะนางติ๊บ
นางติ๊บเนาะนางนางติ๊บมัน
ไอ้ค่ะ
นาง
แอปเปิลสาลี่ปอกไล่หัวผักกาดตัวนี้ก็ปอกไล่ถ้าเราปอกหัวผักกาดเอามาขูดอย่างนี้แล้วก็เอามาถุงนี้เอามาขูดนี้ก็ไล่แล้วก็เอามาขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ไล่ค่ะปอกไล่เลยค่ะมันเป็นมีดสองคมนะคะ
โหประกาศนี่ใหญ่เลย โหง่ายเลย เออ
มันคมมากเราต้องปอกอันนี้เห็นไหมมันไม่ล้นมือเราโลดเจ้าปอกอย่างนี้แหละนะมีดเราปอกเปลือกอย่างนี้มันวางๆออกไปแอปเปิลสาลี่ลูกกลมๆเราทำบนอย่างเดียวค่ะนะทำอันนี้เอาบนบนอย่างเดียวแอปเปิลสาลี่ปอกง่ายๆค่ะนะทำบนอย่างนี้อย่างเดียวแล้วก็เอามาใส่เป็นแผ่นก็เป็นมันทอดกล้วยฉาบเราหั่นเป็นแผ่นได้นะหั่นเป็นแผ่นได้หั่นเป็นแผ่นเป็นชิ้นมาเสมอกันแล้วก็หั่นผักก็ได้มีดปอกตัวนี้ถ้าหั่นผักมันเป็นผักกาดตัวนี้ค่ะนะคะผักกาดตัวนี้เราปอกได้เห็นไหมหั่นผักได้ถ้าเป็นเอ่อกินเกี๊ยวซ่านะเราไม่ต้องเอามีดเราไปสับมีดเราสับมันเสียงดังนะคะอ่าถ้าเราหั่นไปอย่างนี้มันชิ้นใหญ่เราต้องสับด้วยค่ะนะใช้มีดต้องเสียงดังเดี๋ยวมีดปอกตัวนี้หั่นผักมันไม่ดูกลไข่นะค่อยๆถูไปถูมาอย่างเดียวหั่นผักใช้ผักทำง่ายๆเอาถูอย่างนี้ถูไปถูมาอย่างเดียวค่ะนะเห็นไหมอ่า
อืม
หั่นผักใช้ผักทำง่ายเลยค่ะนะกิน
อืมทำสลัดเลย
เป็นสลัด
เกี๊ยวซ่าก็ทำได้นะอ่ามันจะทำมันเป็นเส้นก็ดึงอันนี้ออกมาค่ะนะคะ
เอ๊ะมะม่วงมะม่วงปอกได้ไหม มะม่วงปอกได้ไหมมะม่วงมะม่วง
หั่นผักใช้ อะไรนะคะ
มะม่วงได้สิคะ
มะม่วงอะไรนะ
มังม่วงแตงกวาปอกได้ทุกอย่างแต่ว่ามันทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ห้ามปอกเอ่อมะพร้าวเผากับทุเรียนข้าวหนุนสับปะรดสี่อย่างห้ามปอกค่ะ
มังคุดล่ะ
อ่า มังคุดเหรอโอ้ยมังคุดก็มือบีบก็ได้มันไม่ต้องปอก
ได้
<laughs> รู้ด้วยนะ
อันนี้เปลือกอ้อยปอกได้เปลือกอ้อยเปลือกฟักฟักหรือฟักต้องปอกได้นะขูดได้
โอ้โห
อ่าถ้ามันเปลือกบางๆอย่างนี้มันแข็งขนาดไหนมันก็ปอกได้ค่ะขูดได้นะอย่างนี้ค่ะนะคะมันเป็นเหล็กแข็งเหล็กกล้านะคะไม่หักไม่พังหรอกเนาะมันถ้าหนาเกินไปมันปอกไม่ได้นะค่ะเดี๋ยวแนะนำเสร็จก่อนตัวนี้เนาะดูเลี่ยมสองตัวนี้ใช้เป็นเส้นเออเดี๋ยวก็ขอดเกล็ดปลาไล่เอาทำเป็นเส้นไล่นะเส้นส้มตำไม่ต้องเอามีดสับๆตัวนี้ขูดเป็นเส้นทำง่ายๆค่ะนะเห็นไหมขูดเป็นเส้นค่ะนะคะเอามาขูดลงอย่างเดียวค่ะนะคะถ้าเราออกแรงมันเป็นเส้นใหญ่เส้นยาวออกมาด้วยค่ะนะเห็นไหมขูดเป็นเส้นได้นะอ่าค่ะอ่าขูดลงอย่างเดียวเห็นไหมถ้าเราออกแรงมันจะเป็นเส้นใหญ่เส้นยาวออกมาเห็นไหมคะอย่างนี้อ่ะอ่าค่ะเราเห็นมันเป็นแผ่นๆเราก็จับมันสวัสดอย่างนี้ก็เป็นเส้น
เออ
เป็นเส้นค่ะ
เออ
เอ๊ะไวไวกว่าแปดพลาสติกเนอะ
มะละกออืม
นี่ทำเป็นเส้น ยังมีหูมีตาตัวนี้เอาเกล็ดตาสับปะรดของโอของเน่านั้นนะของเสียที่กินไม่ได้ห้ามเอามีดเราไปทำอย่างนี้เอาไปทำอย่างนี้มันมีดคมอันตรายด้วยตัวนี้ทำง่าย
อืม
กดเข้าไปอย่างนี้ดึงออกมาอย่างนี้ค่ะนะ
อื
อ่า เดี๋ยวสองเล่มนี้สองนำปอกส้มเช้งกับส้มโอส้มเช้งส้มโอเราขีดให้มันแยกออกจากกันอย่างนี้ก่อนนะขีดอย่างนี้ให้มันแยกออกจากกันก่อนเดี๋ยวก็เอามือเราลึงเมื่อเราฉีกออกโอเคค่ะนะส้มเช้งส้มโอฉีบตานะคมมากเอาปอกพวกหวังมากๆมันจะเป็นรากโบบวบนะมันฝรั่งโกแครอทถ้าเอามีดเราขูดผิวหนังนะมีดคมก็อันตรายตัวนี้เอาถูผิวหนังง่ายๆเอาถูอย่างนี้ เอาถูผิวหนังมันออกไปหมดเลยค่ะนะบวบก็ดีนะมันฝรั่งก็ดีมันออกไปหมดค่ะนะตรงนี้เดี๋ยวที่เราทำกับข้าวนะคะยังมีขิงกับกระเทียมนะเป็นฝอยๆเล็กๆนั้นไม่ต้องเอามีดเราไปหั่นไปซอยนี้ขิงกระเทียมเป็นฝอยๆอย่างนี้ถ้าเราซอยอย่างนี้เป็นจีนเป็นตัวเล็กๆทิ้งมันหมดเลยเนาะเอามันเป็นน้ำเป็นไฟทำได้ตัวนี้นะคะบนตรงนี้ทำได้ค่ะนะน้ำเป็นฝอยนะออกมาหมดขิงกระเทียมก็ดีทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ทำได้เลยค่ะนะคะ มันจะเป็นได้เองเอามาทำหมดค่ะนะอย่างนี้ค่ะนะทำได้มันเหตุงานได้สิบสองอย่างมีดปอกตัวนี้ค่ะถ้าอาจารย์จำไม่ได้ต้องเอาคู่มือไปมันเป็นภาษาไทยค่ะมีใบคู่มือวิธีใส่ด้วยค่ะนะคะอ่าเดี๋ยวมีดปอกตัวนี้ถ้าเราใช้งานเสร็จเราต้องล้างสะอาดเอาน้ำมันพืชทาคมมันรักษาคมมีดเราต้องเอาน้ำมันพืชค่ะมันจะคมตลอดนะคะมีดปอกตัวนี้ตรงกลางนี้มันเป็นยางพาราเหยียบไล่ยำไล่มันไม่หักไม่พังง่ายๆค่ะนะมันเป็นยางพารา มากค่ะนะคะอ่าตกไปแล้วมันไม่แตกจริงๆไม่พังจริงๆนะเหยียบไล่เลยค่ะนะที่พูดอย่างนี้เราไม่อยากจะเชื่อเหยียบไล่เห็นไหมมันเป็นยางพาราค่ะนะมันไม่พังง่ายๆหรอกถ้าขายอยู่พาเจ็ดสิบสองพันนะมีดปอกตัวนี้นะคะขายอันหนึ่งอันนี้ยี่สิบแปดหยวนยี่สิบแปดหยวนอันนี้ก็คือขายตามราคาของหมู่บ้านเนาะธุรกิจของหมู่บ้านต้องขายตามราคาอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอาจารย์มาเป็นทั่วเป็นกลุ่มแม่หมู่บ้านเราอย่างนี้ลดเต็มที่ค่ะนะคะไม่เอายี่สิบแปดถ้าอาจารย์สนใจหนึ่งอันอันนี้ยี่สิบหยวนท่านไหนซื้อครบห้าอันนะแถมให้หนึ่งซื้อสิบอันแล้วจะแถมให้สองอันค่ะถ้าเราสนใจมีดชุดใหญ่หนูจะแจกฟรีให้ค่ะนะคะแจกอันนึงไม่พอแจกสองอันก็ได้ไม่เป็นอะไรวันนี้อีนางตัวดีมาแอวหมู่บ้านเราอย่างนี้กันนะคะอ่ารู้มีดชุดใหญ่ตัวเนาะมีดชุดใหญ่ตัวนี้มันเป็นมีดทำกับข้าวภาษาไทยเรียกอันผาจกดีอันนี้หมู่บ้านเจงผามันเป็นเจงผาเนี่ยคือเป็นมีดตัวนี้ค่ะนะคะเจงผามันอ่านผาจกดีผาจกดีจกดีแปลว่าโชคดีค่ะแปลว่ามีดโชคดีทั้งนั้นเอง ถ้าเป็นจินกังเสี่ยวลี่ไต่เตาแปลว่ามีดไต่จู มีดชุดนี้ชื่อมันเป็นมีดไต่จูค่ะอ่าไม่ใช่ตัดจูค่ะนะคะคนละอย่างหนึ่งอืมถ้าบางท่านเรียกมีดตัดจูด้วยค่ะนะคะนี่มีดไต่จู
ไม่ไม่ไม่ตัดนั่นไต่จูไปเลยใช่ไหม
เออไต่จูค่ะไม่ใช่ตัดจูไต่จูไต่จูหมายถึงเผ่านะชนเผ่ามีดไต่จูเลี่ยมกลางนี่เอาหั่นอย่างเดียวถังขยะตรงนี้พี่เอาแต่ทิ้งตรงนี้ไล่ค่ะ ไม่เป็นไร เอ่อเล่มกลางนี่มันจะเป็นเล่มหนึ่งใบคู่มือมีบอกนะเล่มหนึ่งเอาหั่นอย่างเดียวห้ามสับเล่มที่สองเอามาสับสับกระดูกหมูเล่มสามเอามาเลื่อยสามเล่มนี่ล่ำมีดเรามันเป็นยางพาราทั้งหมดนะคะมีของการกล้ามเนื้อถ้าเราใช้เล่มกลางนี่นะคะเอาหั่นอย่างเดียวหั่นอย่างนี้มันเป็นเหล็กแข็งเหล็กกล้าความแข็งมีห้าสิบห้าจะเป็นเหล็กตัวนี้ค่ะนะคะ
ถือหน่อยถือหน่อย
เหล็กตัวนี้เหล็กแมงกานีสความแข็งสูงมากถ้าเราใช้งานเอามันหั่นอย่างเดียว
ถือหน่อยถือหน่อย ถือหน่อยถือให้หน่อย
หั่นยากที่สุดมันเป็นเอ็นหมูหนังหมูใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้ของธรรมดาตัวนี้อันนี้เป็นผ้าปังโต
ถือตรงนี้ถือ
ใช้เล่มนี้หั่นไป
ถือถือเขาดูอ่ะ
มันไม่ขัดเราต้องสับด้วยค่ะนะคะ
เอามือมือออกไป
ใช้มีดโชคดีเราไม่ต้องค่ะนะเราแต่เอามันหั่นอย่างนี้อย่างเดียวค่ะนะคะอาหารใส่ข้างหน้าอย่างเดียวเห็นไหมมันคมมากถ้าเราใส่สองแผ่นนะมันก็หั่นง่ายสองแผ่นสามแผ่นรวมกันอย่างนี้มันก็หั่นง่ายมันเป็นมีดคมค่ะนะอาหารอย่างนี้ใส่ข้างหน้าอย่างเดียวค่ะนะคะเห็นไหมอ่าอาหารใส่ข้างหน้าอย่างเดียวนะมันคมมากนะตัวเองจะหั่นใช่ไหมอยากซอยใช่ไหมอยากจะมาลองดูใช่ไหมไม่เป็นไรค่ะนะคะอ่าเห็นไหมอ่าใส่ข้างหน้าอย่างเดียวตั้งตรงๆค่ะนะคะตั้งตรงๆวางนิ้ววางมือไม่ต้องเอามันกลับเอาใส่ข้างหน้าอย่างเดียวมันคมมากเห็นไหมอ่าอย่าหั่นนิ้วค่ะมันคมเดี๋ยวถ้าเราใช้ตัวตัวนี้นะลองหั่นตัวนี้มันเป็นยังไงตัวนี้อ่าหั่นตัวนี้มันเป็นยังไงตัวนี้มันเหนียวมันต้องกดแรงๆเห็นไหมมันไม่เหมือนกันค่ะนะคะค่ะ
โอ้
อ่าค่ะขอบคุณมากค่ะอ่าเดี๋ยวให้มีดเล็กๆให้ด้วยค่ะนะคะอ่า
พิสูจน์ได้พิสูจน์ได้ โอ
ค่ะขอ้บคุณมากค่ะให้มีดตักจูให้ค่ะนะคะ
เอามีดตัดจูนะคะมีดตัดจู
อ่าเอาว่ากลับบ้านดูเพราะวันกลับบ้านไม่กลับบ้านไปเที่ยวบ่อยตัดค่ะเตะหนิ่งหนิ่งจริงๆนะ
อ่า
อ่าค่ะ เล่มนี้นะคะมันคมบางเบาเอาหั่นอย่างเดียวห้ามสับเพราะอะไรนะคะห้ามสับสับกระโหลกหมูมันจะบางเลยค่ะนะคะเอาใส่ข้างหน้าอย่างเดียวมันมีเก้าลูกลูกระบายอากาศไว้หนึ่งเส้นไม้กันความติดหั่นไปเราไม่ต้องช่วยปัดอาหารค่ะนะถ้าเป็นเล่มนี้หั่นไปต้องปัดมันติดบ่อยตัวนี้มันไม่ติดค่ะนะคะค่ะต้องใช้ให้มันถูกต้องเล่มนี้เป็นมีดสับสับกระดูกซี่โครงหมูบันนี่เราไม่มีอาหารซี่โครงหมูมาสับมาสับทั่วเด็กก็ไม่ได้ค่ะนะคะอ่าเดี๋ยวรอบสองนะไอ้บอลตัวนี้มาฟันมีดตัวนี้ก่อนนะมาลองสับทั่วเด็กตัวนี้คุณพี่ไอ้บอลตัวแกค่ะมาลองสับไล่ค่ะนะเดี๋ยวหนูแจกรางวัลให้ก็ตัวเองนั่นแหละ
ไม่ค่อยได้ทำกับข้าว
เนาะคุณพี่ไอ้บอลตัวแกท่านนั้นนะคะเป็นยังไงคะ
ไปสิเดี๋ยวจะได้มีดไง
ไอ้นุ่มโซ่โอ้โหมีดไม่ได้ใช้เลย
เชิญได้ค่ะอ่าเอาไอติมฝากก่อนนะอ่า ค่ะ เอาสับเต็มที่นะคะจับท่อเหล็กให้มันเนียนอย่างนี้ก่อนค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะอ่าจับเนียนๆไม่ต้องปล่อยท่อเหล็กออกมาเนอะอ่าจับมันนี้ก่อนนะคะถอยหลังนิดหน่อยพี่อ่าเอาเอา
หมดพุงละ
เดี๋ยวพี่จะได้เลี้ยงเนาะอืมค่ะจับตรงนี้ได้ค่ะ
อ๋อ
เต็มที่เนอะจับแน่นๆมีด
หนึ่งสอง
สามหนึ่งสองสามโอ้โหเอาอีก แรงกว่านี้
หมดแล้ว
หมดแรงแล้วมีดเรามันเป็นยังไงฮะขอบคุณมากค่ะ
ดูนะ
อ่า
ดูแล้วเสี่ยง
เดี๋ยวให้มีดตัดจูให้ค่ะขอบคุณมากค่ะเอาฝากให้ตัวนี้เช่เช่
เลยไม่เอาไม่มองดูดู
มีดเล่มนี้เป็นมีดสับสำหรับมาสับกระดูกหมูอย่างเดียวค่ะนะ
อ๋อสับกระดูกหมู
สับมันไม่เจ็บปวดกล้ามเนื้อเราก็ไม่ต้องทุบอย่างนี้มันไม่รูดออกจากกันด้วยถ้าเราใช้